เจ้าบ่พอใจเจ้าบ่ต้องเซ็น
แม่
เออ
มันต้องมีพยาน
เจ้าต้องแก้ไขข้อความแล้วมันต้องเซ็นโอเคบ่เออ
แม่จ้ะแม่
อันนี้ประนอมยอมคนไม่ได้
เป็นอะไรลูก
เช่นรับรองหลัง
ต้องใส่อารมณ์
บ่บ่ต้องใส่อารมณ์เด้บ่ใส่อารมณ์
นี่เยอะ
มันหมดเวลาเล่น
มันสั่นจิตมีเอิ้นไม่ครับกรรมการ
มันมัน
มันไม่เกี่ยวกรรมการก็ต้องเอิ้นมา
เกิดรถเชื่อส้นกันซื้อ
มารู้
ใส่กันซื้อ
แล้วก็ซื้อแล้วก็แต่ว่ามุเจ้าก็สิคุยกันมาตกลงกันได้บ่ได้บ่ได้ก็คือ ไม่ปณิประนอมยอมความไม่ยอมความเอียงกับสิส่งต่อบุตรเท่านั้นจบ
มันนี่ก็จังว่าให้คณะกรรมการผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้าน
ว่าจังไดกันคุยจังไดกัน
ไกลเกลี่ย
ว่า
ตกลงกันหรือว่าตกลงบ่ตกลงก็บ่ต้องเส้นตกลงก็เส้นไปสักตัวเท่านั้นบ่ต้องเขียนหลาย
ให้เพื่อนเขียน
บัดนี้เอาคือว่าผู้นี้ว่าผู้นี้ส้นผู้นี้เห็นบ่บัดนี้ผู้ใดผู้นี้ก็ว่าผู้นี้เอ่อผู้นี้ว่าผู้นี้คือส้นผู้นี้ล่ะให้ผู้นี้รับผิดชอบแม่นบ่เดี๋ยวนี้
ครับผม
มอไซค์เนี่ย
ครับผม
เออทางสำรองวางไหนบัดนี้
ทางตำรวจก็บ่รับแล้วเพราะว่าผู้ขายบ่ได้บ่ได้ต่ำแม่
เขียนเท่านั้นเขียนเท่านั้นเนี่ยเขามารับ
เป้าว่าไม่เครียด
เขียนว่า
นั่นนั่นก็ได้ให้เขาเขียนให้มันเรียบร้อยผมนะ
ให้เพิ่นสักเกินให้ว่าเบิ่งเหตุการณ์เบิ่งหลักฐานจะเกินใจรับรถมารับแล้ว
คุยกัน
หมายมันก็บ่
วันนี้ประนอม
ก็ไปตามเนื้อผ้ากฎหมาย
คณะกรรมการแล้วก็ไม่
ฉันบ่ลงความ
ตกลงกันไม่ได้ปณิประนอมไม่ยอมความกัน
เท่านั้นแล้วส่งมัน
ตัวเบิ่งเหตุการณ์เบิ่งอันนั่นจะเกินตัว
ความเนี่ยสองคนเนี่ย
สิมาถามว่าให้ยอมรถมันก็ยอมกันบ่ได้แล้วเนาะ
ทั้งหมดเลยคนเดียวอันนี้มันส่งต่ออยู่แล้วเข้าใจอยู่นี่
มันหยัง
ไปไปโรงพยาบาลแต่ว่าคุณไปคุยกัน
เออนั่นละ
อันนี้อันนี้ของ
เออผมเป็นว่าตามกฎหมายเด้อเออ
ตามนั้น
ผมเป็นว่าตามกฎหมายเพราะว่าลูกเจ้ามันเป็นกฎอาญาล่ะไปว่าให้เลยเออว่าเป็นหยัง
เออ
เออถ้าเรียนสูงรู้
คันตัวคันตัวสิมาแล้วคันตัวสิเอาแบบนั้นหน้าก็สิเอา
ก็ได้ครับก็ได้
อย่าซี่นะเว้าซื่อๆอย่าซี่นะ
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
อย่าซี่นะเว้ามาตกลงกันดีๆนี่
ไม่คุยกับเขาไม่ได้ต้องคุยกับแม่เขาค่ะคุยกับเขาไม่ได้
บอกอยู่นี่ตกลงกันว่าอะไรเนาะเอาสรุปเลย
บ่ได้ถามนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านบ่ทันได้ถามไอ้ใต้นี่ว่าสิเอาแบบใดไอ้ใต้ท่านนี่เว้าซ้ำมีแต่บักแค่ที่เว้านี่เดียวนี่
แม่จากเงียบก่อนด้วยจากขอหลอกขอหลอกหลายๆคนจะแค่กันเงียบ
พอนี่ก็เถียงกัน
ไอ้ใต้เว้าได้แม่ไอ้ใต้มาเว้าแม่เป็นผู้กรณีบ่เว้าแม่
แม่
มีแต่ผู้อื่นที่เว้าเดียวนี่
ผู้ใดผู้อื่น
ว่า
เอ้าโตก็เป็นผู้อื่นโตเป็นแม่มันนี่นี่แม่โตเป็นหน้ามันนี่ซื่อแม่
อันนี้ก็
เขาก็รู้กฎหมายพอเขาได้หรือไม่
อันนี้เราอยากรู้
เขาเหนือเขาเขาไปบอก
จบรายงาน
เลยจ้ะ
ไปเลย
ตามเรื่อง
แม่หนูก็เลยบ่อยากว่าเนี่ยคือหนูไปถามแต่มือแรกถูกบ่หนูไปถามแต่มือแรกหนูก็หนูก็ไปด้วยความห่วงใยว่ามันเป็นจังไดหนูไปถามเป็นวันแรก แต่ไม่มีใคร
ไปถามตากับยายล่ะอยู่อยู่หน้าบ้าน
บ่แม่นว่าสิบ่ถามมาเว้า แต่ตอนนั้น
ตาแล้วก็ออกไปหาหอดหน้ากุลาตายเอ้ย
หนูมาน้ำก้นแม่ก็เห็นหนูอยู่ตรงนั้นแม่นบ่หนูมาน้ำก้น
แบบค่ะค่ายแต่
แม่นบ่หนูมาก่อนหนูเลยโทรแม่มาหนูมาก่อนก่อนแม่สิมาหนูน่ะเป็นคน บอกเอื้อยอันนั้นโทษหนึ่งหนึ่งเป็นคนโทษรถมาไม่ได้อยากงากแต่อยากรู้ว่ามันมาจังไดถามว่าผู้ใดผิดผู้ใดถืออันนี้กับบอกบอกว่าใดว่าใครผิดใครถือแต่ว่าเรื่องจะผูกแขนทำให้ได้ แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะให้เราผิดฝ่ายเดียว คุณต้องถามว่ายอมรับว่าทางนี้มาแบบไหน รถขับรถมาแบบไหนเลนไหน ขับรถด้วยความเร็วไหมทางเราเลี้ยวแบบไหนเขาอยากรู้ความจริงแค่นี้แม่นบ่แม่
เอาตั้งสันไปน้ำทานแล้วอันยายจันล่ากับเฮาเนี่ยอะแต่แรกก็อยู่บ้านเดียวกันจ้ะจะเอาจังไหนจบจบอยู่นี่บ่จบอยู่นี่แล้วเนาะ
จบอยู่นี่
จบอยู่นี่แล้วเพราะว่ายังแต่เฮาก็มีเบียกมีงานอีหลาก็เฮ็ดงาน
แม่น
ผู้ใดก็เฮ็ดงานผู้ใดก็งาน
อยู่นี่มันจบอยู่เนี่ย
เออแม่
แล้วก็เพื่อนใต้หน้า.